ป้องกันคนมาส่องเฟซทำยังไง เราจะรู้ได้ยังไงเมื่อมีคนมาส่องเฟซเราไม่อยากให้ใครมาส่องเฟซต้องทำแบบไหน ตั้งค่าตรงไหน ใช้วิธีการนี้เลยครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับสำหรับคนที่ต้องการป้องกันนะครับเวลาที่มีคนมาส่องเฟซเราโดยที่ตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจนะครับและป้องกันการโดนส่องเฟซในกรณีที่เรานะครับเปิดสาธารณะไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโพสต์วิดีโอรูปภาพนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครนะครับที่ต้องการจะปกป้องเฟซเราไม่ให้มีใครมาส่องนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาแชร์วิธีป้องกันกันคนที่มาส่องเฟซเรา เราไม่อยากให้คนนะครับมาส่องเฟซเรามารู้เรื่องเรามากมาย เราไม่ต้องการให้ใครนะครับแอบส่อง แอบดู story เรานะครับแอบดู feed เราทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า นี่เลยครับ ข้อมูลส่วนตัวไปที่ฟันเฟืองนะครับ แบบนี้ แล้วก็มาที่ การตรวจสอบข้อมูลการเป็นส่วนตัวนะครับ กดไปเลย นะครับ แล้วก็มาที่คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการป้องกัน Facebook นะครับกันคนมาส่องกันคนมาดูของเรานะครับ กดดำเนินการต่อ ตรงเนี้ยหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องสนใจ หน้านี้ทั้งหมดไม่ต้องสนใจนะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามไปเลยพอมาถึงตรงนี้หน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กจากคำว่าสาธารณะนะครับ เป็น เฉพาะฉัน หรือว่าเพื่อนก็ได้นะครับ เฉพาะฉันหรือว่าเพื่อนก็ได้เพื่อนที่เจาะจงก็ได้นะครับ ให้ติ๊กเป็นตรงนี้เฉพาะฉันหรือเพื่อนนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ story ก็เหมือนกันนะครับ story ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาใครให้มาเห็นของเรานะครับกันคนมาส่องนะครับ เราอาจจะติ๊กเป็น story ที่คุณปิดการแจ้งเตือนไว้ หรือกำหนดเองก็ได้นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้เลยอ่ะถ้าคุณเลือกเสร็จแล้วนะครับ หน้านี้นะ เฉพาะหน้านี้ให้กดถัดไป และกดถัดไป และกดตรวจสอบหัวข้อคืนคือจบ นะครับ คือจบเลย เรียบร้อย แค่นี้นะครับก็จะไม่มีใครนะครับที่มาส่องเรามาเห็นเราแล้ว ไม่มีใครมาดูของเราเลยนะครับ เพราะว่าเราทำการปิดกั้นคนพวกนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ ก็เข้ามาที่ Facebook นะครับแบบนี้ไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไปที่ฟันเฟืองตรงนี้กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะครับ กดไปเลยนะฮะแล้วก็มาที่คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้นะครับ กดไปเลยครับ กดต่อไปดำเนินการต่อครับ หน้านี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ หน้าแรก นะฮะ เราจะยุ่งแค่หน้าที่2นะครับ หน้านี้เนี่ยให้ติ๊กเป็นเฉพาะฉันหรือว่าแค่เพื่อนพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสหรือ story เราก็สามารถกำหนดเองได้นะครับ ตรงนี้ซึ่งคุณสามารถติ๊กได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ถัดไป นะครับ ถัดไปและกดตรวจสอบหัวข้อคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าป้องกันคนมาส่องเฟซนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับคุณผู้ชมนะครับก็สามารถไปลองตั้งค่าตามที่เอ็มบอกได้นะครับและคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับจะเป็นร้านปั๊บ follow อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับมีผู้ใช้บริการมากกว่า100,000ออเดอร์เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ และร้านนี้ทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับมีประกันว่ายอดไม่ลดถ้าใครสนใจปั๊บ follow สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับและตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับจะมีข้อมูลมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการหาเงินแสนแรกล้านแรกการเพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ